ซินแสเข่งผ่าดวงเดือด บิ๊กโจ๊กปะทะบิ๊กเต่า ชี้ชะตาแมวเก้าชีวิต เตรียมผงาดปี หกเก้า เตือนอีกฝ่ายระวังคำพูดจะย้อนเข้าตัว ซินแสเข่งหมอดูเข็มทิศทองคำชื่อดัง เปิดคำทำนายผ่าดวงวิกฤตสีกากี จับคู่มวยหยุดโลก บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ปะทะ บิ๊กเต่า พลตำรวจเอกจรูญเกียรติ ชี้ชัดดวงชะตาแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ดวงบิ๊กโจ๊ก แมวเก้าชีวิตผู้ล้างอาถรรพ์สีกากีซินแสเข่งวิเคราะห์เส้นทางชีวิตของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ว่าเป็นคนเหนือดวง เปรียบเสมือนแมวเก้าชีวิต แม้ต้องเผชิญศึกหนักต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมระดับประเทศแบบถวายหัว แต่ก็ไม่มีใครล้มได้ ยกเว้นผู้มีอำนาจเหนือกว่าจริงๆ การออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการล้างบางความสกปรกในองค์กรตำรวจที่สั่งสมมานาน ให้กลับมาขาวสะอาดขึ้น สร้างความชื่นใจให้ประชาชน ช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงรอบอายุเข้าเคราะห์ ขอให้ระวังความใจร้อนความหงุดหงิดและหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หากประคองตัวผ่านมรสุมไปได้เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีทองแห่งการเปลี่ยนแปลง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างยิ่งใหญ่ ดวงบิ๊กเต่า ระวังคำพูดเป็นนายวิกฤตศัตรูรุมเร้า ในขณะที่อีกฟากฝั่งบิ๊กเต่า ที่เคยออกมาประมาทว่าบิ๊กโจ๊กอาจต้องหนีออกนอกประเทศนั้น ซินแสเข่งได้ผ่าดวงชะตา เกิด ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พบว่าน่าเป็นห่วงกว่าที่คิด พื้นดวง เป็นคนสองอารมณ์ ดีใจหายร้ายเอาเรื่อง ดวงชะตามีเกณฑ์สร้างศัตรูและคดีความโดยไม่รู้ตัว มรสุมปี หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า ดวงตกที่นั่งศัตรูสร้างความแตกแยก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเดือดร้อน เพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องวิตกกังวล และต่อเนื่องไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เป็นปีรอบอายุเข้าเคราะห์ สิ่งที่เคยพูดว่าคนอื่นอาจไม่มีแผ่นดินอยู่ อาจจะสะท้อนเข้าตัวจนต้องเผชิญวิกฤตเสียเอง ซินแสเข่งทิ้งท้ายว่า ศึกครั้งนี้ดูเหมือนบิ๊กโจ๊กจะถือไพ่เหนือกว่าในระยะยาว โดยแนะนำให้บิ๊กโจ๊กใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวในช่วงท้ายปีนี้ เพื่อรอรับความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนคำทำนายร้ายๆที่ฝ่ายตรงข้ามสาปแช่งไว้ มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นกับผู้พูดเสียเองมากกว่า
สวัสดีครับซินแสเข่งครับ วันนี้จะผ่าดวงวิกฤต แมวเก้าชีวิต บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาล ขุนพลผู้ไม่ยอมใคร ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาถึงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่า บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาล ได้ต่อสู้แบบถวายชีวิต กับองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดระดับประเทศ แต่ก็ไม่เหนือไปกว่าพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาล ยกเว้นแต่ผู้มีอำนาจที่เหนือกว่าที่อาจสามารถ ล้มบิ๊กโจ๊กได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม องค์กรตำรวจในช่วงระยะนี้ถือว่าบาดเจ็บพอสมควร จากตำนานที่ผ่านมาประชาชนต่างก็รู้ดีว่า องค์กรที่สร้างเม็ดเงินให้เกิดความร่ำรวยเกิดขึ้นอย่างมหาศาลนอกเหนือจากหน่วยราชการต่างๆ องค์กรตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ก็เป็นอีกองค์กรหนึ่งที่เต็มไปด้วย เม็ดเงิน เต็มไปด้วยรายได้และผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น เต็มไปด้วยความสกปรก ในองค์กรเพราะฉะนั้นบัดนี้ถือว่าคนเหนือดวงอย่างพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาล ก็มีโอกาสที่จะล้างบาง ให้กับ องค์กรตำรวจในประเทศ ได้ขาวสะอาดบ้าง อาจจะไม่อาจจะมีสกปรกอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นได้ชื่นใจ ด้วยเหตุนี้ จึงขอวิเคราะห์ดวงกับบุคคลที่ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาล ว่ามีโอกาสที่จะต้องหนีไปอยู่ในต่างประเทศ นั่นก็คือบิ๊กเต่า บิ๊กเต่าเกิดวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นบุคคลที่มีสองอารมณ์อยู่ในตนเอง อารมณ์ดีก็ดีใจหาย ร้ายขึ้นมาก็เอาเรื่อง ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือว่าเป็นปีที่เบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจ กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ก่อให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้น อึดอัดไร้สาระไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราว ในฐานดวงชะตาของบิ๊กเต่านั้น มีดวงชะตาที่สร้างความขัดแย้ง ก่อให้เกิดปัญหาความเป็นศัตรู สร้างความไม่ไว้วางใจให้เกิดขึ้น ระวังในเรื่องของคดีความ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในดวงชะตาของบิ๊กเต่านั้น รอบอายุเข้าเคราะห์ อาจจะมีเรื่องของทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องอุบัติเหตุเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่จะต้องหลีกเลี่ยง เพราะฉะนั้น เมื่อวัดดวงกันระหว่างดวงชะตาของบิ๊กเต่ากับบิ๊กโจ๊ก ก็มีความแตกต่างกันอย่างลิบลับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าเป็นปีมรสุมของบิ๊กเต่าที่อาจจะเกิดขึ้นและต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห หกสิบเก้า พูดไปก็เหมือนกับสะท้อนกลับเข้าหาตนเอง ให้เดือดร้อน บิ๊กโจ๊ก กล่าวว่าบิ๊กโจ๊ก อาจจะไม่มีแผ่นดินอยู่อาจจะต้องหนีไปอยู่ในต่างประเทศ เชื่อว่าอาจจะตรงกันข้าม กับการที่บิ๊กเต่าได้พูดไว้ก็ได้ ในช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่จะต้องฝากไปถึงบิ๊กโจ๊กว่าเป็นช่วงจังหวะรอบอายุเข้าเคราะห์ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความหงุดหงิดใจไม่สบายใจไม่ได้ดังใจที่คาดหวัง สิ่งที่ทำไว้นั้นก็ถือว่าเปิดเผยปัญหาต่างๆได้พอสมควร แต่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าอีกไม่นานเกินรอในช่วงรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โอกาส เส้นดวงชะตาของชีวิต มีโอกาสที่จะกระโดดขึ้นมา ก็ขอให้ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ให้ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามโอกาสและจังหวะชีวิตของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาลนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
ติดตามข่าวจาก Bangkok Hot News แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ